ที่นี่ฟาร์มแกะ ไม่รู้ชื่ออังกฤษ
ลงไปดิ รู้สึกมันเหมือนกัน
<laughs> ส่วนเกินของประชาชน สวยอะเก้าอี้เลิศมาก โรแมนติก นั่นไงแกะ ไปดูแกะกัน ทำไมมันร้อนอย่างนี้
แน่ใจว่าแกะ
แกะ อุ้ยเฮ้ย ดูแกะดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกะ แกะ แกะ แกะ
Hello เรียกมันหมาเลย
It's me
มันจับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ได้ได้จับได้
แต่ต้องล้างมือนะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ จับได้ต้องล้างมือ สวัสดีค่ะ น้องแกะ อุ้ยน่ารักอะน่ารักอะนั่นบ้านแกะเหรอเออโอ้มีลูกแกะด้วย ลูกแกะอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลค่ะ ลูกแกะ อ้าว เอ้ย ดูตัวน้อย ลูกแกะ ลูกแกะไงวู้แกะตืมแกะมันจะมากินเนี่ย คนได้ไงหานี่โอ้ มี snowman ด้วย สวยมากเลยอะโอ้ย เสียงแกะดอกไม้จริงสิ จริงเหรอ อันนี้ใบไม้เว้ย ไปต่อมึงอย่าเข้ากล้องกูยิง
โอ้พี่คิวค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบอะ snowman I is a snowman ยังไงป้ายอะป้าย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 
อะไรเรียกแค่นี้ไม่ได้เหรอ เออ ใช่สิ
เดี๋ยวถ่ายต่อสวยมีบันไดด้วยอุ้ย